สวัสดีครับก็พบกับผมป๋าดาก Official อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราไปไหว้พระ ขอพร วิหารหลวงพ่อปลดหนี้แล้วเราจะพาเดินชมบรรยากาศรอบ เอ่อ ด้านนอกของวัดห้วยน้ำซับหรือว่าวัดพระธาตุวายโยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งนะครับ ที่สนใจโดดเด่นก็คือเป็นตัวองค์พระธาตุนี่แหละครับ อ้าว มีรังผึ้งรังใหญ่ด้วยอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรังผึ้งรังใหญ่เลย นะครับมีรังผึ้งรังใหญ่เลย แต่มืดๆหน่อยเห็นไหมครับ นู่นไงนะครับเห็นรังผึ้งรังใหญ่ไหมครับ รังผึ้งรังใหญ่เลยนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวเราพาเดิน เมื่อกี้นี้เดินผ่านก็มาเห็นมี พระสังกัจจายแล้วก็ ศาลาหลวงพ่อประธานพรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ที่ ศาลาหลวงพ่อประธานพรกันเลยนะครับ ผมว่าผมได้แล้วนะรางวัลที่หนึ่งจริง
จ๋า
ผมว่าผมได้แล้ว
ช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะ แม่ซื้อรางวัลหน่อยค่ะ
ถามว่าหยิบลอตเตอรี่ให้ปู่ใบหนึ่งลูก
อ่ะ ก่อนเลยนะคะ
ก็ นะครับองค์หลวงพ่อก็ยัง ไม่เสร็จสิ้นดีกำลัง บูรณะปฏิสังขรณ์ในอยู่นะครับสำหรับตัว หลวงพ่อประธานพร นะครับ ก็ยังมี นั่งร้าน อยู่นะครับเพราะว่า ก็ยังมีการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ตัวองค์หลวงพ่ออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลงพาไปดูด้านล่างเห็นมีเอ่อเป็น รูปปั้นของ เอ่อน่าจะเป็นปฐมบรมกษัตริย์ องค์ใดองค์หนึ่งนะครับที่ท่านมา เอ่ออาจจะเดินทับผ่านละแวกนี้หรืออาจจะมาตั้งทับผ่านหรืออาจจะมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ระหว่าง บริเวณตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เอ้ย
ที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้เราทำสมาธิและนั่ง
ไปรถไปรถรอหรอก ไปรถรอเลยปะ
ไม่เช่นนั้นน่ะพวกขอทานก็กวนเราเช่นเคย เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเป็นชาวเลปาล ค่อยยังชั่วหน่อยยังรู้จักพอ
เออไปซื้อก่อน
ให้แล้วก็ยังทำถ้าเป็นคนพื้นเมืองจะไม่รู้จักพอเลย
นะครับก็
ให้แล้วก็จะเอาอีกอยู่อย่างนั้นและอยู่ที่
น่าจะเป็นบรมปฐมกษัตริย์สักพระองค์ใดองค์หนึ่งนะครับที่ท่านอาจจะมาสร้างบ้านแปลงเมือง
พอตอนบ่าย คณะก็ธุดงค์
อาจจะมาสร้างเมืองสร้างอะไรอยู่แถวๆนี้นะครับเราเดิน
เมื่อน้ำเมืองไปลงคลอง แต่ว่าพวกเรา
ไปชมกันเลย
ไม่ฟังยังติดใจที่ต้นโพอยู่จึงตกลงกันว่า
นะครับ เราเดินไปชมกัน
เราจะติดรถเข้าไปลงที่พระเจดีย์และเอาแมะเกลือไปลงพระองค์แสนคำที่ใต้ต้นโพ
ที่เห็นอยู่นะครับ
โดยเอามาเป็นที่สุดท้าย จึงเกิดการตกลงกันอย่างนี้
ศาลาแสนคำฟ้า
เราจะไป ก็มีผู้สนใจเราเยอะจากพวกเรา ผมก็พูดข้างทางก็บอกว่าอยากซื้อไปต้นโพมาปลูกดิฉันก็บอกว่าตกลง ผู้คนที่บอกเราเพื่อ
อืม
ที่ต้น และดิฉันบอกเลยว่า ที่เรา และก็ว่าติดอยู่จึงได้เอาออกไปทิ้งจากคนที่นั่น ตลอดเวลานั้นก็มีแต่คนตามของเมื่อขนาดนั้นแต่ที่เป็นที่ที่และเกลือลงมาที่ของฉัน จึง
เสด็จพ่อ
มา
สมเด็จ
เยอะ
สมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับ
พวกเขาก็จะต้อง
สมเด็จพ่อแสนคำฟ้า เดี๋ยวเรามาอ่านชีประวัติของพระองค์ของท่านดีกว่านะครับ
ตอนนั้นก็หยุดนิ่งแล้วก็เป็นลมไม่ของชายคนเดียวด้วย
สาธุ
ตอนหายหมด
อนุสาวรีย์โหมีรอยแตกสร้าง วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็เพิ่งจะสร้างไว้ สมัยแรกวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีชวด ลุพุทธศาสนาการพุทธศาสนาการพุทธศาสนาการล่วงได้ สองร้อยหกสิบหกพรรษา กาลียุคได้ร้อยสี่สิบห้าสมเด็จแสน สมเด็จพ่อแสนคำฟ้าสร้างเมืองวายโย นาคนครแล้วเสร็จณสถานที่นี้เป็นเมืองที่สวยงาม ไฟฟ้าประชาชนมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ ก็ท่านเป็นคนเป็นพ่อเป็นที่ เป็นผู้สร้างนคร เมืองนะครับเมืองแห่งนี้นะครับ
แต่เป็นที่นี่
เป็นผู้สร้างเมืองแห่งนี้นะครับ
คุณต้องติดตามเองว่าเสียงมีประชาสี คุณไปสถิตโดยเฉพาะลูกจ้างและคุณบอ เป็นพระธรรม คุณให้สุภาบูชาว่า คุณต้องไปแลกเปลี่ยนกับเทพมา
อนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับ ก็น่าจะเพิ่งจะมีการบวงสรวงขึ้นมาใหม่ๆสักไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะว่าดูดอกไม้ธูปเทียนดูดอกไม้ดูพานพุ่มบูชาก็ยัง สดๆอยู่นะครับ แต่ว่าองค์สาวรีย์นี่ ก็สร้างมาพอสมควรนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับสร้างมาพอสมควร นะครับ ก็ถือว่าณที่ดินแดนที่แห่งนี้บริเวณแถวๆนี้ก็ เป็นเมืองเก่านะครับเป็นเมืองเก่าโบราณสร้างมานาน นะครับตั้งแต่ยุคน่าจะสมัยสมัยขอมสมัยทวารวดีอะไรประมาณโน้นนะครับพระบูรลักษณะ แล้วก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้น อีกส่วนหนึ่งที่เราจะไปชมก็คือ เอ่อ เห็นมี หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับ เป็นศิลปะล้านนานะครับลักษณะการก่อสร้างก็ น่าจะ เอ่อเขาเรียกว่า
เจ้าในโต ก็ไม่เห็นเลยว่าจะมีสมณโคดมสตรีที่ต้นโพธิ์ แต่แสดงว่าไม่มีของลงแล้วเพราะว่าไม่กลับบ้านกลับช่องแต่ก็
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบกันตรง เอ่อ
ถึงจะท้องถิ่นที่ทำของ
วิหารหลวงพ่อประธานพรนะครับหลวงพ่อใหญ่ประธานพร ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมในช่องป๋าดาก Official ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับ